สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูขนมไทยง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำกันอีกแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำขนมบ้าบิ่นกันนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นส่วนผสมของแป้งนะคะ มะพร้าวยังไม่ได้ขูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดทีหลังค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ปริมาณไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวพี่ไปขูดมะพร้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ มะพร้าวที่ขูดได้นะคะ มาใส่ชามผสมเลยค่ะ เทแป้งลงไปนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ขยำขยำให้เข้ากันก่อนนะคะ ยังไม่เติมน้ำนะคะ เกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขยำให้ทั่วนะคะ น้ำเราจะไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ พี่เตรียมมาไว้ให้ดูเฉยๆค่ะ ปริมาณเราค่อยๆเติมเอานะคะ เอาแค่เปียกปั้นเป็นก้อนได้ไม่เละเกินไปนะคะ ของพี่จะแบ่งครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำใบเตยค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบเตยนะคะ คั้นไว้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาผสมน้ำก็ค่อยๆใส่แบบนี้นะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ เราไม่ต้องเอาจนเละนะคะ ปริมาณของน้ำเปล่าที่พี่ใส่ไว้ให้นะคะ ก็กะไว้โดยประมาณนะคะ ค่อยๆใส่เอาค่ะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ค่อยๆใส่ตามปริมาณแป้งของเรานะคะ นี่ค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เวลาเราวางในกระทะจะได้ไม่เละค่ะ อันนี้พี่ก็จะผสมสีธรรมดานะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ใครจะใส่สีผสมอาหารก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ วันนี้ของพี่ก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ สีธรรมชาติ แล้วก็สีใบเตยเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ ของพี่จะใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ เวลากระทะร้อนนะ หรี่ไฟลงนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนเลยค่ะ เราต้องการชิ้นขนาดไหนก็วางลงไปเลยนะคะ กดให้แบนนิดนึงค่ะ จัดทรงได้ตามชอบนะคะ จะเอาเล็กเอาใหญ่ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ จะได้สุกถึงด้านในค่ะ สองด้านก็จะกรอบนอกนะคะ นุ่มในค่ะ ความกรอบความเกรียมแล้วแต่ชอบนะคะ เอาให้ด้านในสุกค่ะ กลับด้านบ่อยนิดนึงนะคะ เพื่อสีจะได้สวยสม่ำเสมอค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสีใบเตยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ขนมบ้าบิ่นนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ